อรอนงค์ทนไม่ไหว เข้าใจหัวอกผัวมีบ้านเล็ก รีบโผล่กลางไอจีธัญญ่าหลังประกาศศึกเมียน้อย หลายคนคงทราบกันเป็นอย่างดีแล้วค่ะว่าธัญญ่าธัญเรศได้แต่งงานกับเป๊กสัญชัย เมื่อวันที่ 10 ธันวาคมปี 2548 นะคะ จนกระทั่งมีลูกสาวหนึ่งคนค่ะ ชื่อว่าเด็กหญิงลลิยาเองตระกูลหรือว่าน้องลียานะคะ งานนี้ทำเอาสาวธัญญาของเรานั้นถึงขั้นต้องปรึกษากับทนายเจมส์ค่ะ เพราะว่าหลังจากที่ถูกนักศึกษาหญิงรายหนึ่งส่งข้อความด้วยจุดประสงค์บางอย่างนะคะ ไปหาน้องลียา โดยสาวธัญญาก็ได้โพสต์ข้อความค่ะ แล้วก็รูปภาพที่ว่าขอบคุณทนายเจมส์ที่ให้คำปรึกษาเรื่องการคุกคามเด็กทางโซเชียลพ่อแม่ที่มีลูกเริ่มโตต้องคอยสอดส่องนะคะ บางครั้งอาจจะมีผู้แซงประสงค์ดี แต่จริงๆประสงค์ร้ายเข้าหาเด็กทางโลกโซเชียล ถ้าเกิดขึ้นเราฟ้องได้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ สาวธัญญาก็ยังได้ตอบคอมเมนต์ละค่ะว่ามีคนเข้ามาถามว่าใครทำด้วยข้อความนะคะที่ว่านักศึกษาหญิงที่มีจุดประสงค์บางอย่าง แล้วส่งข้อความหาลียาค่ะ ถึงต้องจัดการขั้นเด็ดขาดเด็กสมัยนี้กล้าเกิน พร้อมฟ้องเอาให้จมดิน ต่อมาล่าสุดนะคะ ชาวเน็ตก็ได้เผยรูปแชทสนทนาค่ะ บางท่อนบางตอนของสาวปริศนาที่ส่งข้อความมาหาน้องลียานะคะว่าลียาช่วยบอก daddy เลิกสูบบุหรี่หน่อยได้ไหม พี่เห็นช่วงนี้เขาไม่สบายเขาดูดบุหรี่หนัก พี่กลัวจะเป็นอะไรขึ้นมา เรียกได้ว่ากระจายว่อนเน็ตเลยละค่ะ แล้วก็เป็นภาพสาวที่ถ่ายรูปคู่กับสาวธัญญานะคะ แล้วนำไปโพสต์เน็ตละค่ะ โดยแคปชั่นที่ว่าเหม็นนั่นเองละค่ะ และล่าสุดนะคะ อรอนงค์ก็ทนไม่ไหวเข้าใจหัวอกผัวมีบ้านเล็กค่ะ รีบโผล่กลางไอจีธัญญาหลังจากที่ประกาศศึกเมียน้อย ซึ่งงานนี้นะคะ สาวอรอนงค์ก็ได้เข้ามากดไลค์กลางอินสตาแกรมค่ะ ต้องบอกเลยว่างานนี้สาวธัญญาของเรานั้นได้กำลังใจเพียบเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่างานนี้นะคะแฮชแท็กทีมธัญญาเรียกได้ว่าพุ่งแรงมากๆเลยล่ะค่ะ และแน่นอนนะคะว่าถ้าหากมีความคืบหน้าอย่างไร ทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ